จัดรถเก๋งอีโคคาร์เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคัน สุดจัดรุ่นประหยัดน้ำมันจัดคันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ต ได้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หกหมื่น เท่านั้น ผ่อนค่างวดเพียง เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา จองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันทีไปอีก ห้าพัน บาท ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ จัดคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มสุดคุ้ม ลูกค้าออกรถคันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าสนใจคันนี้ต้องรีบจัด สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเก๋งห้าประตูสายอีโคคาร์เครื่องพันสองมาให้คุณลูกค้าได้ชื่นชม ตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ กับ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตสภาพสวยๆ คันนี้สีขาวเดิมโรงงานปีใหม่ไม่หลักหมื่นที่สำคัญนะราคาสุดคุ้มเพียงแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากประวัติดีฟรีดาวน์เดี๋ยวตามมาชม สภาพตัวรถทั้งภายนอกและภายในว่าสวยถูกอกคุณลูกค้าคนใด ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และนี่ก็คือรถเก๋งที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ เก๋งเล็ก ห้า ประตูสาย Eco Car ตัวประหยัดน้ำมันสภาพสวยๆ ตัวนี้บอกได้เลยออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากและจัดประวัติดีฟรีดาวน์ได้ ตัวนี้ผ่อนค่างวด หกพัน ไมล์ หกหมื่น ตัวโฉมหน้าน้องเป็นตัว All New นะคะ Toyota Yaris กันไปเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของสภาพด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ได้กระจังหน้าสีดำเงานะคะคาดด้วยโครเมียมมาพร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่กึ่งกลางของรถสภาพสวยๆเป็นโครเมียม กระจังหน้าแบบรางผึ้งสวยๆสีดำตัวนี้ไฟหน้าสวยใสนะลูกค้าจ๋าไม่มีรอยแตกรอยร้าว ตัวไฟหน้าสูงต่ำใช้งานได้ปกตินะลูกค้าเนาะสภาพสวยงามมากตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ นี่สภาพสวยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไฟหน้าก็สวยงามใสนะคะ ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ตัวรถบอกได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ และไม่มีกรอไม้ตัวเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจ๋ารถของเราไม่มีรถติดแก๊สนะลูกค้าเนาะตัวนี้น้องสภาพสวยเดิมมาก ยังไม่ได้ทำความสะอาดตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่ปั๊บมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เห็นก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวรอสปาอีกหนึ่งครั้งนะลูกค้าเนาะว่าจะสวยงามแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลย ตัวนี้ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานสีทูโทนสภาพสวยๆตัวยางนะคะ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า ตัวนี้เป็นขอบยาง สิบห้า ดอกยางนะร่องลึกสามารถใช้งานกันอีกยาวๆเลยลูกค้าจ๋าได้ยางนะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบเก้า ปี สอง พันยี่สิบสี่ ตัวยางเป็นยางแม็กซีดนะคะทั้งสี่ล้อเราเปลี่ยนมาให้ใหม่ สภาพภายในตัวน้องบอกเลยว่าสวยงามมาก ตัวนี้ได้กระจกนะคะ จากศูนย์โตโยต้ากันไปเลยลูกค้าจ๋า นี่ กระจกเดิมโรงงานนะคะ ตัวปัดน้ำฝนต่างๆ เราเช็คให้ก่อนออกรถ ตัวนี้กระจกมองข้างสีดำนะตัดกับสีตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้าง คิ้วกันสาดมีมาให้ทั้งสี่บานประตูกันไปเลยลูกค้าจ๋า ใครสนใจตัวนี้บอกได้เลยว่าสภาพตัวน้องสวยงามนะคะ สไตล์ยาริสเก๋งเล็กห้าประตูของเรา นี่ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามี ระบบกันขโมยมาให้พร้อม เบ้ามือจับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวแม่พามาชมสภาพภายในของตัวรถ กันก่อนเลย ตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆสามารถตรวจสอบจากแผ่นเพจได้เลย ตัวนี้โมเดลน้องนะปี สองพันยี่สิบสอง รหัสเครื่องยนต์นะ สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะลูกค้าเนาะ นี่สภาพยังสวยเดิม ตัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อน ตัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่ด้านในก็สวยเดิมไม่มีรอยแต้มสีมา สภาพสวยเดิมรอบคัน นี่เนี่ยไปให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันบ้าง ตัวนี้เม็ดอาร์คนะคะกลมสวย เรียงรายนะคะกันแบบทุกจุดกลมนะคะไม่มีร่องรอยการบิดเบี้ยวหรือโดนข้างมา ตัวน้องสวยงามนะลูกค้าเนาะแผงประตูนะคะ ตรงนี้ ก็สวยเดิม เม็ดอาร์คกลมทุกจุดเลยลูกค้าจ๋า นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าตัวนี้หุ้มด้วยหนังนะคะ สวยๆเลยลูกค้า เดินด้วยได้แถบน้ำเงินให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นตัวรถนะคะนี่ ในซอกในมุมนะคะ ตัวนี้ หัวน็อตก็เดิมๆนะลูกค้าเนาะ พื้นพรมต่างๆ สภาพสวยอ่ะเดี๋ยวแป๊บให้ดูอีกหนึ่งบานประตูนะคะตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะ กระจกเดิมโรงงานตัวนี้ได้ปีใหม่ ไม่ต้องพูดถึงเลยสภาพสวยตัวนี้เนี่ยแป๊บทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อย ตัวนี้นะคะจะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยลูกค้าจ๋าความปลอดภัยก็มีมาให้ครบ เม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คอีกฝั่งหนึ่งนะตัวนี้ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ไม่ได้ทำสีมานะคะ เป็นรอยฝุ่นนะลูกค้าเนาะ นี่ตัวน้องสวยงามมากตัวนี้ได้ปีใหม่ลูกค้าจ๋าไม่ต้องทำอะไรมากตัวนี้รถสภาพเดินรถสภาพเดินนะรถสภาพเดิมๆเลยลูกค้าจ๋านี่ตัวน็อตต่างๆนะ นี่สภาพสวยเดิมงามมากตัวนี้เดี๋ยวรอสปาน้องอีกหนึ่งครั้งนะอันนี้ฝนตกแบบมีรอยเลอะบ้างเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว ล้อแม็กด้านหลังกันบ้างตัวนี้ล้อแม็กเดิมโรงงานยางแม็กซีดนะคะตัวยางขอบสิบห้าได้ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้ยางปีสองพั ยี่สิบสี่นะลูกค้าเนาะนี่สัปดาห์ที่สามสิบเก้าดอกยางหนาร่องลึกไปเปลี่ยนมาให้ใหม่ ทั้งสี่ล้อเลย ด้านหลังตัวน้องนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้รุ่นนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยลูกค้าจ๋านี่ สภาพสวยๆเลย มีสเกิร์ตด้านหลังแต่งซิ่งมาให้แบบสวยๆ ในส่วนของตัวไฟเบรกด้านหลังนะไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ สามารถใช้งานได้แบบปกติไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะลูกค้าเนาะ นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆเลย สภาพน้องสวยงามมากลูกค้าจ๋าตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวแป๊บให้ดู สภาพด้านในของตัวรถก่อนอื่นตัวนี้มีที่ปัดน้ำฝนตัวไล่ฝ้ามาให้ ในส่วนของตัวโลโก้ก็เป็นโครเมียมนะลูกค้าเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาดูบอดี้ภายในเปิดเข้ามาโอ้สวยงามมากลูกค้าค่ะ ตัวนี้มีตัว รองให้ด้วยนะมีถาดรองให้ด้วย หัวน็อตสวยเดิมเลยลูกค้าจ๋า นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาสวยเดิม สวยงามมากตัวโช้คต่างๆนะลูกค้าเนาะ เดิมๆเม็ดอาร์ค หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะ ฝากระโปรงหลังสวยงามมากลูกค้าจ๋านี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ ให้เห็นกันแบบทุกจุดทุกซอกทุกมุมเลยลูกค้าว่ารถไม่มีโดนหลังมาอย่างแน่นอน อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านล่างกันมาอีกนิดนึง ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะคะจะมีแค่ตัวของเหลวนะคะน้ำยานะคะปะล้อตรงนี้ประแจแม่แรงเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้ครบเลยลูกค้าจ๋า ตัวน้องสวยเดิมมากข้างในใหม่มากนะคะยังหอมกลิ่นใหม่อยู่เลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็จะมีไฟด้านหลังก็สามารถใช้งานได้ลูกค้าจ๋า นี่สภาพสวยๆตรงนี้ก็สามารถแขวนของได้นะลูกค้าเนาะ นี่สวยเดิมตัวนี้สวยเดิมลูกค้าจ๋าใครชื่นชอบตัวนี้นะมาจัดได้เลย เก๋งประหยัดน้ำมันห้าประตู สายยาริสหากันเยอะมาก ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ โลโก้ ตัวอักษรโครเมียมมีมาให้ครบนะลูกค้าเนาะตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตตัวใหม่แล้ว นี่เบาสีเดียวกับตัวรถ ด้านข้างสันคมเหลี่ยมต่างๆ สวยเดิมโฉบเฉี่ยวอยู่แล้วนะคะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ทั้งสี่บานประตู ตัวนี้กระจกเดิมโรงงานจากศูนย์โตโยต้านี่ทุกบานเลยนะคะ ฟิล์มนะคะเราติดให้ใหม่นะคะฟิล์มมีปัญหาฟิล์มเสียเปลี่ยนให้ใหม่เลยลูกค้าจ๋าตัวด้านหลังก็มีปุ่มล็อกเด็กมาให้นี่สภาพ เดิมๆสวยๆกิ๊บๆเลย ตัวนี้ ในส่วนของตัว ด้านข้างนะคะแผงประตูสภาพคมสวยไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะคะ ตัวนี้สวยงามมากตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม ตัวนี้ก็จะได้เบาะหนังสีดำรอบคัน ตัวนี้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเลยลูกค้าจ๋าไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะลูกค้า เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ติดตั้งคาร์ซีทได้ นี่ ตัวนี้สามารถพับได้นะรุ่นนี้ลูกค้าเนาะแถวที่สอง ตัวนี้ตัวใหม่จะเป็น ฝ้าด้านบนแบบคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะตอนนี้ นี่พื้นพรมต่างๆ สวยงามมาก มาดูซอกอีกฝั่งหนึ่งนะคะเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดหัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนไม่โดนมาอย่างแน่นอนลูกค้าจ๋า ใครสนใจตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยมากลูกค้าจ๋าได้รถปีใหม่ ไมล์น้อยไมล์หลักหมื่น กระจกเดิมโรงงานจากศูนย์โตโยต้านี่ สวย สวยสวย มาดูในส่วนของฝั่ง คนขับกันบ้างตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆแผงประตูตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้า ปุ่มเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะคะ นี่สภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋า ในส่วนของตัวหัวน็อตต่างๆตัวนี้ก็สวยเดิม อยู่ครบเลยนี่ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัว เม็ดอาร์คกันบ้างนะคะสำหรับฝั่งคนขับของเรา นี่ ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุม เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลย ได้รถสวยคุณภาพเกรด A สภาพสวยๆ นี่เนี่ยแบบปรับเบาะไปด้านหลังนิดนึงนะคะขออนุญาตนั่งชมนิดนึงนะสภาพภายในตัวน้อง ตัวนี้ได้พวงมาลัยนะคะ multifunction พวงมาลัย multifunction มี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวเลขไมล์กันบ้างลูกค้าจ๋าตัวนี้ อ่าสตาร์ทฟังเสียงนะดูในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะลูกค้าเนาะ พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส ด้วย multifunction รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงปรับได้เลยนะลูกค้านะ ตัวนี้นะคะนี่ หน้าจอระบบสัมผัสแอร์เย็นเพลงเพราะไมล์น้อยสภาพสวยนี่แอร์เย็นมากลูกค้าจ๋า แอร์ดิจิตอลนะคะตัวนี้ แอร์ออโต้ลูกค้าจ๋านี่สภาพสวยๆนะใครได้คันนี้ไปใหม่กริบมากมีช่องใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะลูกค้าเนาะสองตำแหน่งตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือสามารถใช้งานได้ตัวนี้นะก็จะมี power outlet มาให้นะสิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะจ๊ะลูกค้าดูด้านข้างระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ากับคนขับนี่มีเก๊ะช่องใส่ของให้ด้วยลูกค้าจ๋าตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้จะมีช่องใส่เอกสารมาให้พร้อมนะคะใส่คู่มือต่างๆได้เลยกว้างๆเบาะสวยๆลูกค้าจ๋าคุมโทนด้วยสีดำเดินได้ด้วยสีน้ำเงิน ฝ้าด้านบนนะนะไปบอกเลยตัวนี้ออกแบบมาดีมากลูกค้าจ๋าไม่เลอะนะทำความสะอาดได้ง่ายดูไม่เห็นนะนี่ ตัวกระจกก็มีมาให้นะคะ ตัวม่านบังแดดตรงนี้มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลย และมีกระจกทั้งสองฝั่งให้ด้วยนะลูกค้าเนาะสาวๆที่ชอบแต่งหน้าเหมาะมากนะ ไปทำงานไม่ทันมาแต่งบนรถเหมาะมากนี่ ตัวนี้ Eco Car สายประหยัดน้ำมันน่าใช้ บอดี้ภายในก็กว้างนะลูกค้าเนาะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดห้องเครื่องนะลูกค้าเนาะนี่ ตัวเปิดห้องเครื่อง ตัวเปิดถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้นะลูกค้าเนาะนี่สภาพสวยๆ ตัวพรมต่างๆมีมาให้นะลูกค้าเนาะตัวพรมมาให้รอบคันเลย นี่ สวยงามมากอ่ะเดี๋ยวมาดูแผงประตูกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้ แผงประตูตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมลูกค้าจ๋ารถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนให้เห็นกันแบบชัดๆ ตัวนี้ได้กุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะคะ นี่ ใครที่ชื่นชอบตัวนี้เนี่ยแป๊บพามาชม ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ หัวใจหลักของตัวรถกันก่อนเลย ตัวน้องสีขาวสวยเดิมมากลูกค้าจ๋าตัวนี้มีการตรวจนะคะจากบริษัทชีเชอร์หรือครูอินสเปคชั่นนะคะมีมาให้นะคะจากบริษัททีเชอร์มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการกันเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลย โครงสร้างรถสวยเดิม รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ตัวนี้เรามีการตรวจเช็ค จากบริษัทชั้นนำจากต่างประเทศอ่ะเดี๋ยวแป๊บให้ดู สภาพภายในของตัวรถกันบ้างนะลูกค้าเนาะตัวนี้ รถสวยๆเดิมๆเป็นยังไง เดี๋ยวตามมาชม นี่สภาพห้องเครื่อง ขอบอกเลยลูกค้าจ๋าสภาพห้องเครื่องเนี้ยมากๆ เครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มตัวนี้ได้เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี นะคะ ตัวนี้สวยๆเลย นี่หัวน็อตนะคะ สวยเดิม ทุกซอกทุกมุมเลยลูกค้าจ๋าก่อนออกรถต้องไปมีการตรวจเช็คนะคะแบตเตอรี่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องสองครั้ง สองหมื่น กิโลให้ มีตราปั๊มจากศูนย์โตโยต้าฝากระโปรงมาให้แผงกันความร้อนยังใหม่นะคะมีมาให้เม็ดอาร์คกลมสวยฝากระโปรงเดิมนี่ โฟกัสได้เลยนะคะตัวนี้ สภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋าสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะจ๊ะน็อตสวยเดิมโรงงาน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคานหน้าเดิมเม็ดอาร์ตอาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด นี่ สภาพสวยงามมากลูกค้าจ๋าตัวห้องเครื่องเมื่อกี้ต้องแบบสตาร์ทเครื่องนะคะ เครื่องเงียบ สภาพสวยและเป็นอีโคคาร์ตัวนี้รองรับเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้นะคะ ตัวนี้เป็นสายประหยัดน้ำมันนี่สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบเลยลูกค้าจ๋า นี่ใครสนใจคันนี้นะมาจัดได้เลยกับ Toyota Yaris นะคะตัว หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตของเรานั่นเองเนี่ยแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะสำหรับตัวน้องเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ต ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หกหมื่นเท่านั้นลูกค้าจ๋าตัวนี้ค่าตัวน้อง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนค่างวดเพียง เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา ลูกค้าที่มีฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็สามารถรับตัวน้องเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้เลย ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ลูกค้าจ๋าตัวนี้ปีใหม่ไมล์น้อย ออกรถนี้ขับฟรีไปถึงปีหน้าได้เลยนะคะขับฟรียาว เก้าสิบ วันมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล มาพร้อมกับโปรโมชั่นบัตร เอส อาร์ ที Family Card มาให้พร้อม ใครที่สนใจคันนี้นะ ก็สามารถติดต่อสอบถามหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ จับจองเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 ดูคลิปนี้มาจับจอง จากคลิปจิมปั๊บรีวิวรับส่วนลดทันทีไปอีก ห้าพัน บาท ลูกค้าจ๋า ใครที่ชื่นชอบอยากได้รถเก๋งสภาพสวยๆ ปีใหม่ไม่หลักหมื่น คันนี้ตอบโจทย์มากประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญปีใหม่มาก ลูกค้าจ๋าใครชื่นชอบคันนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้แป๊บด้วย คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆ คิดถึงเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ป๊อบต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย